อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนจากกัมพูชาค่ะ วันนี้เราจะเดินทางกลับประเทศไทย flight เราเริ่มต้นที่เวลาเที่ยง ห้าสิบห้า นาที เพราะฉะนั้นเราจึงนัดแฮร์รี่คนขับรถแท็กซี่เนี่ยให้มารับตอน สิบ โมง ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ รอแท็กซี่มารับตอน สิบ โมง นี่ อยากดูบรรยากาศรอบด้านไหมล่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบๆ สิบ โมงแล้ว อีก สิบห้า นาทีรอบหน้าถ้ากลับมากัมพูชาอีกรอบนึงก็จะมาพักที่นี่แหละ สบายค่ะ แล้วก็นอนหลับสบายเสียงไม่ดังด้วย แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งชุมชน เดินทางก็สะดวก ทั้งซ้ายและขวาก็มีทั้งมินิมาร์ท แล้วก็ร้านขายยาสะดวกมากเลย แฮร์รี่มาถึงแล้วค่ะ ไปจ้า
جام بشی. آره آدم میاد زنده باشی. اون حرف پدرتو گوش بده، باقی رو اصلا ول کن. هر چی بابات میگه همون کار شما انجام بده.
อืม โอเค
نمی‌خوام ببینم که خودش رفته. پس چی شد اینجا؟
อันนี้คือสนามบินใหม่ของเสียมเรียบ ได้ลองถามคนขับแท็กซี่ดูแล้ว เขาบอกว่าเหตุผลที่ย้ายสนามบินมาตรงจุดนี้ เพราะว่าจุดเดิมที่อยู่ใกล้ๆกับเสียมเรียบเนี่ย มันอยู่ใกล้บริเวณของอังกอร์วัด อังกอร์ธม แล้วก็บริเวณของวัดในส่วนอื่นๆ ซึ่งเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมหรือธรรมชาติของวัดเหล่านั้น และนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราจะใช้เงินดอลลาร์
Last cigarette.
เงินดอลลาร์แล้วก็เงินไทยรวม Thank you so much.
Thank you. Thank you so much.
See you again.
See you again. I talk to you again.
Thank you. Good luck.
Bye bye.
Bye bye. ก็แฮร์รี่ก็เป็นแท็กซี่โชเฟอร์หรือว่าคนขับรถแท็กซี่ที่คุยง่ายดีนะคะ ไม่เรื่องมากดี เพราะว่าเราก็ไม่ได้คุยกับเขาก่อนนะ ตอนที่เขาจะมาส่งเรา เพราะเราคิดว่าเออเรารู้กันอยู่แล้วว่าราคานี้ก็ราคานี้เนาะ ก็ก็แค่นัดเวลาก็มารับก็มาส่งก็จบก็จ่ายไป สิบเจ็ด ดอลลาร์ ก็ถ้าใครที่เป็นกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายว่ามันจะแพงไหมนู่นนี่นั่น คืออยากจะบอกว่าคนที่นี่เนี่ยเขาอยากทำงานแล้วดูให้มันเหมาะสมแล้วกันก็ว่าต่อรองได้แล้วก็ ต่อรองได้แล้วก็พยายามยึดมั่นในสิ่งที่ราคาที่เราคิดว่าเออเราอยากได้ราคานี้ก็ต่อรองไปเลยไม่ต้องกลัวอะไรเพราะว่า เขาอยากได้งานอ่ะเพราะฉะนั้นเอ่อต่อไปเท่าไหร่เขาก็เขาก็โอเคอ่ะ นี่ในสนามบินที่เสียมเรียบเขาก็มี มิสเตอร์ Rap นะ The Seal and Go จ้าอันนี้เป็น บริเวณเราจะต้องเข้าไปเช็คอินในนี้ก่อน <coughs> ก่อนจะขึ้นเครื่องนะคะให้ตรวจเช็ค Bangkok yes เอ่อกรุณาเช็คด้วยนะคะว่าอันไหนที่เขาห้ามพกขึ้นเครื่องแล้วก็ อันไหนที่ควรจะระมัดระวังแล้วก็ ตอนนี้ถ้าเกิดมีผู้โดยสารท่านใดที่แบบ ตั้งครรภ์หรือว่าจำเป็นจะต้องใช้เข็มฉีดยา หรือว่ามีพวกยานพาหนะขนาดเล็กหรือว่ามีอาวุธปืนอะไรเงี้ยก็ให้แจ้งพนักงานด้วย จ้ะแล้วก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องเรามาถึงสนามบินประมาณสองชั่วโมงก่อนเครื่องออกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเวลากินยาแก้เมาเครื่องเอ้ยไม่ใช่อันนี้ เอ่อ อันนี้เลยอันนี้ซื้อมาจากร้านน่าจะวัดสันเนาะราคาสิบบาทถูกมาก เดี๋ยวจะมาลองดูว่ายามันออกฤทธิ์ดีไหม ยาแก้เมาเครื่องตัวนี้ยี่ห้อนี้เขามีอยู่สองเม็ดนะคะราคาสิบบาท ต้องกินก่อนขึ้นเครื่องประมาณครึ่งชั่วโมงแต่เนื่องจากว่าเราเคยมีประสบการณ์ว่า ยามันออกฤทธิ์ค่อนข้างช้าก็เลยจะกินก่อนไปเลย ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่เกตอยู่นะคะเกตของเราคือ เกตยี่สิบเอ็ดจ้า เนื่องจากว่าเกตของเราคือเกตเบอร์ยี่สิบเอ็ดแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น สาม เอฟ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเดินลงบันไดเลื่อนอันนี้ไปจ้า เป็นชั้น สอง เอฟ มีห้องน้ำด้วย อืมโอ้ฝั่งขวาก็มี เราต้องเดินลงไปอีกรอบหนึ่งจ้ะคิดว่าข้างล่างน่าจะมีนะถ้าไม่มีก็ขึ้นมาใหม่ Yes โอ้ยอากาศเริ่มเย็น ใช่แล้วอันนี้คือชั้น หนึ่ง เอฟ มาถูกทางแล้วค่ะสำหรับเกตเบอร์ยี่สิบถึงยี่สิบสาม นี่เกตเบอร์ยี่สิบตรงโน้นเกตเบอร์ยี่สิบเอ็ด ถูกตรงนี้โอ้ยตรงนี้ไม่มีห้องน้ำอ่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ทีแรกนึกว่าข้างล่างไม่มีห้องน้ำมีจ้า ไปเลย ในเมื่อขึ้นชื่อว่าการรีวิวแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีความคิดเห็นถูกไหม สิ่งที่ขาดในห้องน้ำที่นี่ก็คือ ถุงใส่ผ้าอนามัยจ้ะหรือไม่ก็กล่องใส่ผ้าอนามัย อืมนอกนั้นก็ perfect ดีค่ะ เมื่อกี้เราสังเกตเห็นว่ามันมีตู้สำหรับน้ำดื่มอยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไง อยู่ตรงนี้ ระหว่างทางเดินแล้วเขาก็จะมีเขียนว่า drinking water ก็อยู่ตรงนี้เลยจ้ะ เราขยับมาตู้ที่มันห่างจากห้องน้ำหน่อยแล้วกันเนาะ ใจฟังก์ชันเท่าไหร่ แต่ก็ลองเลือกดูแล้วกันเนาะ คืออะไรอะ cold water เอามากน้อยแค่ไหนก็กดหยุดเอาเนาะ คิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละ หยุด ก็กดหยุดตรงนี้ หรือว่าจะเติมต่อก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าพอแล้วก็ให้กดหยุดตรงนี้ แค่นี้เองจ้า เสร็จละ สังเกตเห็นด้านข้างเขาก็มีตู้สำหรับไว้ทิ้งน้ำด้วยนะ ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่ามันเยอะเกินไปใช่ไหม แล้วก็เขาทิ้งออกไปนิดนึงแบบนี้ นี่น่าจะเป็นเครื่องที่เราจะขึ้นกลับกรุงเทพวันนี้ค่ะ จากบางกอกแอร์เวย์ส เป็นเครื่องบินลำเล็กเนาะสังเกตเห็นว่าเขาจะดับทีละเครื่องนะ เครื่องยนต์ที่หนึ่งถูกดับไปแล้ว ส่วนเครื่องยนต์ที่สองยังติดอยู่ ขั้นตอนต่อไปนี้ก็เป็นการเอาเจ้าตัว เขาเรียกว่าตัวกันลื่นเนาะ เอาไปวางไว้หลังล้อด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง สังเกตเห็นว่าเขาจะวางล้อแต่ละล้อเนี่ยเขาก็จะมีสองล้อด้วยกัน ล้อด้านหน้าก็มีอยู่สองล้อ แต่เขาวางไว้เฉพาะด้านใดด้านหนึ่งแค่นั้นเองส่วนด้านซ้ายมือคิดว่าน่าจะเป็นรถสำหรับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ สุขาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่สงสัยนะว่าทำไมเครื่องบินจอดแล้ว แต่ว่าเครื่องยนต์อีกเครื่องนึงยังถูกติดอยู่ ใครรู้ช่วยเขียนบอกทีนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นรถน้ำมันจ้า เอ๊ะ ใช่เปล่าวะ ไม่แน่ใจ น่าจะ อ๋อ ใช่แล้วแหละ น้ำมัน <chuckles> สำหรับรถน้ำมันนี่เขาก็ต้องมีตัวกันลื่นไปวางกั้นล้อไว้ด้วยนะ อ่าอาจจะคิดว่าเพราะว่าตอนตอนนี้เครื่องยนต์บนสนามบินเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวหรือแรงต้านเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาพวก เอ่อที่กันลื่นของล้อไปวางไว้เพื่อความปลอดภัย อีกระดับหนึ่งเนาะ ไม่งั้นถ้าเกิดรถเอ่อเติมน้ำมันเนี่ยเลื่อนไปชนใบพัดก็อาจจะทำให้เครื่องบินเสียหายได้ อาตอนนี้เห็นแล้วว่าเครื่องยนต์ อีกตัวหนึ่ง ถูกดับลงสนิทเรียบร้อยแล้วจ้า เรามาสังเกตดูกันนะว่าขั้นตอนต่อไปนี้เขาจะทำยังไงกัน เราเพิ่งสังเกตเห็นว่าในที่สนามบินเขาก็มีจุดให้เราชาร์จโทรศัพท์ด้วยนะ จุดนี้เลยจ้า Charging Zone นี่ มีทั้งแบบ ยู เอส บี ธรรมดาแล้วก็ ยู เอส บี ซี แล้วก็แบบนี้ นี่เลย ถ้าใครแบตหมดเราไม่ได้พก power bank ติดตัวมาด้วยก็เหมาะเลยจ้ะ มาชาร์จที่ charging zone ได้เลย และนี่คือ passenger ทั้งหมดที่จะเดินทางไปกับเราในวันนี้ค่ะ กับสายการบิน Bangkok Airways สวัสดีค่ะ ค่ะ ตรงนี้ละจ้า เจ็ด เอ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเครื่องบินเนี่ยเขาไม่มีเกียร์ถอยหลังนะ อันนี้เป็นข้อสังเกตของตัวเองนะว่าเอิ่ม เครื่องยนต์ของเครื่องบินเนี่ยเขาจะมีทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ทุกครั้งที่เวลาเครื่องบินจะถอยหลังเนี่ยเขาจะเปิดใช้เฉพาะเครื่องยนต์แค่ตัวเดียวเท่านั้น แต่พอเครื่องเริ่มที่จะเดินหน้าได้แล้วเนี่ย เครื่องยนต์อีกตัวหนึ่งก็จะถูกเปิดขึ้นมา ไม่รู้ว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า ถ้าใครที่พอมีความรู้เรื่องนี้สามารถแนะนำได้ใต้คอมเมนต์นะคะ เลี้ยวอีกแล้วจ้า คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นการเลี้ยวครั้งสุดท้ายละเพื่อตั้งลำ Take off อ่าเริ่มได้ยินเสียงกัปตันเร่งความเร็วขึ้นแล้ว เอ้า ตอนนี้เร่งมาแล้วจ้า ไปแล้ว สนุกจะตาย ไม่น่ากลัวเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะ อ่า ล้อหน้าเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นมาแล้วจ้า บ๊ายบาย Cambodian ใครที่มีอาการหูอื้อแบบเราให้บีบจมูกไว้อย่างนี้ แล้วก็เป่าลมออกหู อืม ช่วยได้ ใครที่อยากเห็นว่าก้อนเมฆเวลาเขาอยู่บนอากาศเราเห็นเขาเป็นยังไงเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นปุยฝ้ายลอยอยู่ในอากาศเลย อ่ะ
What is this? Is the thirty again?
ขากลับเราสั่งเป็นซีฟู้ดแล้วก็อาหารผลไม้ ซึ่งเขาให้มาเป็นถุงแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีเค้กอยู่ด้านในด้วย แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ มีน้ำหนึ่งขวด
First time in my life I see like this.
ส่วนเซตผลไม้ก็จะมีกล้วยหอมหนึ่งใบ เอ้ยหนึ่งหวี เอ๊ะเขาเรียกว่าหนึ่งใบ แล้วก็ส้มน้ำส้มเขียวหวานเขียวจริงๆด้วย แล้วก็เหมือนกันจะเซตกระดาษเปียก แล้วก็น้ำหนึ่งขวด และนี่ก็คือ Bangkok Airways และนี่คือ Seafood Meal ของดีๆจ้ะ อ่า อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเซตอาหารซีฟู้ดนะจ๊ะ หน้าตาเหมือนมัฟฟินที่เป็นมัฟฟินช็อกโกแลต chocolate chips อะไรเงี้ย หน้าตาน้องก็เหมือนมัฟฟินทั่วๆไปแล้วล่ะค่ะกลิ่นก็โอเคนะ ใช้ได้เลย แล้วเราส่องดูผู้โดยสารท่านอื่นเขาก็ได้เหมือนกับเป็นพายเหมือนกับดีๆแหละ แต่คิดว่าน่าจะเป็นพายไก่หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเดาเอานะ แล้วก็อาจจะมีขนมแบบนี้ให้ด้วย ส่วนของเราเนี่ยขามาเนี่ยเราสั่งเป็นมุสลิม meal meal แล้วก็ผลไม้ ก็ก็จะแต่ขากลับเขาเป็นเสิร์ฟเป็นแบบถุงแบบนี้แทนก็โอเคเหมือนกัน ประสบการณ์ใหม่ๆ เครื่องบินกำลังเตรียมตัว landing แล้วใกล้แล้วจ้านี่ล้อแตะพื้นแล้วดังเอี๊ยดเลยโอ้เรโอ้ตอนนี้เครื่องบินวิ่งอยู่ด้วยเครื่องยนต์ตัวเดียวนะคะ เพราะว่าสังเกตเห็นว่าเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายมือเนี่ย น่าจะปิดไปแล้วอะแต่ตอนนี้เครื่องบินกำลังขับเคลื่อนอยู่ด้วยเครื่องยนต์ตัวเดียว ยว กำลังเข้าที่จอดจ้ะ และสำคัญนะคะเพื่อความปลอดภัยระหว่างเครื่องบินยังอยู่ในลานวิ่งอยู่เนี่ยยังไม่จอดสนิทห้าม ถอดสายรัดเข็มขัดออกเด็ดขาดเพราะว่าถ้าหากมีถ้ากัปตันเบรกขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่ายังอันตรายอยู่นะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าเครื่องบินเนี่ยที่ใช้เครื่องยนต์ขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นเวลาเขาเบรกเนี่ยแรงต้านเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นคาดเข็มขัดนิรภัยไว้ตลอดเวลาจนกระทั่งเครื่องบินเข้าที่จอดเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ผู้ชายคนนี้นะคะใส่เสื้อสีขาวที่เดินไปตรงเนี้ยน่าจะเป็นคนจีนหรือเปล่าไม่แน่ใจเดินมาชนแล้วยังจะหันหันมามองหน้าเราอีกแต่ด้วยความจงใจที่เราไม่พูดขอโทษไงก็มองหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็มองกลับไปแบบปกติตอนนี้เรากำลังดูอยู่ว่าเราต้องไปรับกระเป๋าที่สายพานที่เท่าไหร่ Bangkok Airways อันไหนนะ <laughs> ยืนรอดูป้ายอยู่ตั้งนานหาไม่เจอดีๆไปเอามาแล้วจ้ะ
Standing ground
เอ๊ะ
bagage there.
<laughs>
Degree.
ตอนนี้เราออกมาแล้วนะคะแต่เนื่องจากว่าเรา จอดรถไว้ในสนามบิน เข้าใจถูกแล้วคือเราต้องขึ้นไปที่ชั้นสาม ประตูแปดเพราะมันจะเป็นทางเชื่อมออกไปบริเวณที่จอดรถของสนามบินด้านนอก ไปจ้า ถึงแล้วค่ะแล้วนี่ก็คืออาคารจอดรถสาม ทางออกแปด เดี๋ยวเราเดินออกไปทางนี้เนาะ ตอนนี้เราชำระค่าจอดรถนะคะเดี๋ยวมาดูว่าค่าจอดรถเท่าไหร่ เอ่อ เราจะต้องหาใบจอดรถบัตรจอดรถก่อน เราเลือกเป็นแบบสแกนจ่ายดีกว่า อ่า เรามาถึงแล้วนะคะ Upstairs.
So come.
There's a buffet in the upstairs. อืม นี่จ้าบุฟเฟ่สามร้อยเก้าสิบเก้า อยู่ชั้นสองนะคะ โอ้มีคนมาทานแล้วเหมือนกันเนอะไม่ใช่ว่าเราคนเดียวนะเนี่ยเอาจริง โอ้ดูเหมือนในรูปเลยสะอาดสะอ้านอลังการมากจ้า หาที่นั่งก่อนหรือเปล่าคะ สองที่ค่ะ โอเคเรานั่งตรงนี้แล้วกันเนาะตรงนี้แล้วกันค่ะ เบอร์ห้าห้า ขอบคุณค่ะ ไปจ้าเดี๋ยวเราไปดูลายอาหารกันว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจบ้าง หยิบจานก่อนเลย อันนี้ก็มีเนื้อวัวหลายประเภทให้เลือกเลยเนื้อสันในขุนสไลด์เนื้อน่องลายขุนสไลด์ แล้วก็ตับขุนเครื่องในต่างๆก็มีนะ อันนี้จะเป็นเนื้อพื้นท้องออสเตรเลีย อันนี้คือส่วนที่เราชอบมากที่สุด อันนี้เป็นเนื้อพื้นท้องออสเตรเลียลมควันหน้าตาก็จะแบบลมควันนิดนึงแบบนี้ส่วนนี้จะเป็นเนื้อพับนอก ออสเตรเลีย Pure Black Angus อันนี้ก็อร่อย ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะตามนี้เนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อหมัก เนื้อโคขุนหมักพริกไทยดำเนื้อโคขุนหมักงาขาวแล้วอันนี้ก็เป็นเนื้อคุน โคขุนหมักนุ่มแล้วก็ แบบอื่นๆอีกมากมาย ด้านนี้เป็นผักนะคะ นี่ผักจ้าแล้วก็ตรงนี้มีพวกสลัดผัก แล้วก็มีผลไม้ด้วยขนมหวานอยู่ด้านนู้น ขนมหวานก็มีทั้งแบบขนมหวานน้ำเชื่อมแล้วก็ขนมหวานกะทิเนาะมีลอดช่องเฉาก๊วยอะไรพวกนี้ด้วย อ้าวมาอู้อันนี้ก็น่ากินอันนี้ก็เป็นเมนูโอ้อันนี้เมนูโปรดแต่อันนี้ก่อนเนื้อทอด จิ้มเขาก็จะมีให้เลือกเยอะนะคะแต่อันนี้ที่เราเลือกมาเป็นน้ำจิ้มชาบู น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวพาไปดู น้ำจิ้มนี้เป็นบริเวณน้ำจิ้มนะคะเขาจะมีกระเทียมแล้วก็ พวกพริกด้วยแล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มชาบู น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วตรงนี้เป็นน้ำจิ้มไก่จ้าอันนี้คืออะไรอ่ะ ผักโขมแล้วก็ลาซานญ่า น่าลองฮะเอาไปลองดีกว่า มาลองเมนูออเดอร์กันหนึ่งว่าอันนี้เป็นเนื้อทอดน่าเป็นเนื้อทอดแดดเดียว
ولش کن دیگه.
นี่ มาดูลาซานญ่ามือมีลาซานญ่า ชอบเหมือนเบบี้ลาซานญ่า ส่วนนี้เป็นผักขมอบชีส เฉยๆเหมือนกัน อาหารเริ่มออกมาเยอะขึ้นแล้วค่ะ นี่เป็นฮัมบากุไก่ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักเหมือนกัน ไส้กรอกไก่ หอยจ้อไก่ อันนี้ไส้อั่วไก่เหรอ น่าจะเหมือนไส้อั่วเนาะ เรามาดูติ่มซำกันบ้างดีกว่าค่ะ โอ้โห มีแต่ขนมจีบเหรอ ไม่มีซาลาเปา ไส้สังขยา ไส้ครีมคัสตาร์ด เราต้องหาสีเหลืองๆให้ดีๆ สีเหลืองๆ อันไหนนะ ไม่เห็นมีเลย เหมือนกันหมดเลยอ่ะ เรามาตักขนมหวานให้ดีๆกัน แล้วก็เฉาก๊วย เอาให้ดีลองนิดหน่อย อันนี้คือ แตงนมสด แล้วก็อันนี้ด้วย ขนุน ปลา น้ำกะทิ น้ำกะทิ อืม แค่นี้พอ ขอบคุณค่ะ อืม อืม ช้อนอยู่ไหน จิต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 
Soup is nine enough. So.
นี่ อืม ตรงนี้ก็มีบริการน้ำดื่มนะคะ ให้เลือกหลายอย่างเลย แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ โรตี แล้วก็วาฟเฟิล ตรงนี้น่าจะเป็นสเต็ก ส่วนอันนี้ก็น่า อ่า นี่ไงสเต็ก อันนี้น่าจะเป็น อ่า พวก กุ้งอบวุ้นเส้น เมนูก็จะมีน้ำตกเสือร้องไห้ กุ้งอบวุ้นเส้น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น อันนี้ก็คือสั่งได้ ค่ะ
ก็เปิดสินธรสเต็กเฮาส์เนี่ยผมเปิดทุกวันนะครับ ก็คือจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมเปิดบ่ายสองถึงสี่ทุ่มนะครับ
ค่ะ
อ่าส่วนเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์วันหยุดชดเชย เราเปิดเที่ยงถึงสี่ทุ่ม
อืม อ๋อ
สี่ทุ่มคือผมขอแค่เก็บไลน์บุฟเฟ่
อืม
นะครับ ลูกค้าสามารถนั่งได้ถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
โอเค
ครับ มาเลยครับ ยินดีต้อนรับฮะเราดูแลท่านเสมือนครอบครัวเรานะครับ
ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ